<laughs> นึกว่าสิว่าหยังสบายดีจ้า สวัสดีค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์ วันอาทิตย์นี้พี่ๆหลายๆคนก็คือสิไปวัดไปใส่บาตรกันยามเช้าเนาะ เพราะว่าต้อนรับปีใหม่ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วใกล้จะสิ้นปีเก่า <laughs> สิหมดปีเก่าแล้วเนาะอีกสองมื้อ อันตอนนี้เรามาติดที่ไฟแดงก็เลยว่าเบิ่งเบิ่งรถช่วงนี้รู้สึกว่ารถหลายแล้วก็ รถ <laughs> รถอยู่อุดรนี่มันหลายขึ้นสงสัยคือสิมีหลายคนเนาะกลับบ้านช่วงปีใหม่
วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าวันอาทิตย์ วันศุกร์เขาน่าจะเริ่มทางเดินทางตั้งแต่วันศุกร์แล้ว เพราะว่ามันติดเสาร์อาทิตย์ แล้ววันจันทร์เนี่ย น่าจะเป็นวันหยุดพิเศษแล้วล่ะ เก้า อันนี้ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบกับสามสิบเอ็ดน่าจะหยุดให้พิเศษนั่นแหละ เพราะว่าถ้าเปิดบริษัทมันก็ มันไปคั่นไง มันไปคั่นวันหนึ่ง แต่ก็อาจจะมีบางบริษัทพวกที่
อืม
พวกที่ทำงานในแนวบริการ พวกนั้นก็อาจจะไม่ได้หยุด แต่ก็น่าจะได้ ค่าแรงเพิ่ม อาจจะเป็นค่าแรงพิเศษสำหรับพนักงานที่ ไม่ลากลับบ้าน รถเยอะก็ต้องระวังระวังในการขับ
เดี๋ยวมื้อนี้เราออกไปซื้อของ มาฉลองเล็กๆน้อยๆสองคนที่บ้าน
ไม่รู้ว่าคนน่าจะเยอะนะ
อยู่ห้างอยู่อันนั้นวะ
อยู่แมคโคร
แมคโครอืม
น่าจะเยอะทุกที่ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันนะ ปั๊มน้ำมันคนก็จะแวะ แวะเข้าห้องน้ำ แล้วเดี๋ยวนี้มันมีรถไฟฟ้าเนาะ ที่เราจะเห็นเนาะมันจะมีอยู่
มีข่าวบ่
ปั๊ม ไม่ที่ปั๊มอะไรนะ ปั๊มไอ้ ปั๊มปตทนะมันจะมีตรงตู้
ห้า สี่สามสองหนึ่ง ตู้
จะมีตู้ชาร์จไฟ
อืม
รถน่าจะเข้าคิวกัน ชาร์จไฟ
หลายวะ
น่าจะเห็นข่าวอยู่เขาบอกว่าจองคิวกัน เราไม่รู้นะ <laughs> เพราะว่ารถเราไม่ได้ใช้ไฟ
จองคิวเลยบ่
อืมแล้วมัน
นึกว่าจะต่อแถว
แล้วมันไม่รู้ว่า คันหนึ่งเนี่ย มันใช้เวลาชาร์จนานไหม
อืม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 
รถเราก็เป็นรถน้ำมันไม่ไม่ได้มีรถไฟฟ้าใช้เหมือนเขาก็เลยไม่รู้ว่ามันใช้เวลานานไหมในการชาร์จครั้งหนึ่ง โอ้ถ้าถ้าสิบนาทีก็ถือว่านานนะ ถ้าเกินสิบนาที
อืม แล้วค่อยว่ามันเกินอยู่แล้วล่ะสิบนาที
โอ้ต้องทำใจเลยนะ
อืมมันจะชาร์จเร็วเร็วขนาดนั้นบ่เนาะ แบบวิ่งมาก็ใช้พลังงานหลายแล้วมาชาร์จสิบนาทีสิเต็มแล้วไปต่อนั่นนี่เออมันจะมันจะไวปานนั้นบ่
อืม แล้วปั๊มหนึ่งก็มี น่าจะจุดเดียว
อืมบ่ฮู้ว่าปั๊มหนึ่งมีมีจักตู้เนาะบ่อนชาร์จไฟ บ่อนชาร์จรถไฟฟ้ามีสองสามตู้บ่
เราก็ น่าจะสองตู้หรือเปล่า เราก็ไม่ได้สังเกตเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไฟฟ้าไง เราก็ผ่านไปแค่มองเห็นแค่นั้นว่า มีที่ชาร์จไฟ
โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อของแมคโครนะคะไปเบิ้งอีกทีนึงว่าสิมีอันใดเหลือให้เราซื้อบ่มื้อนี้ <laughs>
เพราะว่าขับรถก็ระวัง
เจอกันที่แมคโครจ้า เอาตัวเมจิบ่บอกตัวนี้ นมโคร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ย สี่สิบแปดบาท
เอาไปผสมกาแฟกินเนาะ
อืม เอาไปผสมกาแฟตอนตอนเช้า
ปีใหม่เลี่ยงแอลกอฮอล์มากินนมแทน
<laughs> ดูวันหมดอายุแป๊บหนึ่งนะคะ
หมดอายุวันไหนล่ะ
ยังไง ตอนเช้าอะนะ ซื้อแบบนี้เอาไปใส่บาตรให้พระเลย <laughs> ไปเลย แบบนี้งาม เป็นเค้กนะนี่ เป็นตาแซ่บเนาะ
ถ้าซื้อไปใส่บาตรพี่ว่าน่าจะเละนะ
เออ
นอกจากยกไอ้นอกจากยกแบบทั้งถาดให้เลย
ก็ก็ต้องเอาทั้งถาดไหมใครจะเอาเป็นอันไหม
แบบนี้
เอาเป็นทั้งถาดแล้วแบบนั้นเลยใส่บาตรเลยอย่างนี้ อันนี้เพิ่งหาก็ได้มาเห็น อันนี้เพิ่งเป็นโซนเป็นโซนที่เพิ่งจัดใหม่ <laughs> จัดใหม่เพื่อปีใหม่เนาะ
ต้นปรับปรุง
บางเทื่อแปลกตาเนาะโดนๆสิได้มา ขนมเปี๊ยะ เปี๊ยะไก่หยอง กล่องใหญ่แท้ใหญ่ว่าถูกไหม
ขนมเปี๊ยะ
อืม เจ็ดสิบบาท แบบนี้เป็นขนมไข่นี่
อันนี้ขนมอะไร
ชิฟฟ่อนเค้ก ชิฟฟ่อนเค้กสอง สอง สี่ หก แปด สิบชิ้น โอ้ อันนี้ขนมเปี๊ยะเยอะเลย อันนี้ขนมเปี๊ยะ เปี๊ยะลูกเต๋า โอ้ย เขาบอกเป็นเปี๊ยะเขาเอิ้นขนมลูกเต๋าเนาะ
อืม อยากกินพวกนี้
อืมเปี๊ยะ อันนี้ อันนี้ไส้แห้ว เผือกลูกชิด มะพร้าวใบเตย อยากกินนี้ ลูกเต๋าเผือกแห้ว อร่อย
เออลองดู
นี่
ต่อ
วันที่สิบหกเดือนหนึ่ง เอาสามซาส่วนนี้ไหม
อ่า
เนี่ยสีสวยอ่ะ
คนเยอะมาก
โอ้
<laughs> ไม่ใช่
นั่นดิ
แย่งแย่งกันจ่ายเงิน
เออแย่งกันจ่ายเงิน <laughs> ไม่ได้จ่ายให้กันนะ จ่ายจะได้กลับบ้านเร็วๆ
ถ่ายจำถุงของตัวเองได้หรือเปล่า
จื้อใดจื้อใดเก็บเบิ้งเก็บเบิ้ง
เออ เออเอาเอาหน้าเอาไม่
เก็บเบิ้งว่าสิจับถือบ่
เอาหน้าใกล้ๆนะเพราะว่าจะได้ไม่ติดคนอื่น
จำได้
จะได้ไม่ติดหน้าคนอื่น
คนหลายให้หลายว่ามื้อนี้หั้นนะ
เออ
ร้อยหกสิบสองกับร้อยถ้วน เห็นบ่ จื่อได้บอกแล้ว เพราะว่าข้อยขอดหัวแนวนี้ <laughs> แล้วเพิ่นมามัดใหม่เพิ่นมัดแนวนี้ พนักงาน
วิ่งได้ประมาณนี้ ไปไหนต่อ
แล้วที่เราลิฟต์มาค่ะ
เอารถเข็นไปไหม
ยัง เดี๋ยวเบิ่งก่อน เดี๋ยวเบิ่งก่อน มันหลายแบบแฮง ไส้กรอกไก่ นี่เลย ไส้กรอกไก่ชีสต้นตำรับ <laughs> เบิ่งหน้าแล้วไม่ด้วยเดาหัว <laughs> วันนี้คนคนหลาย
ดูมาล่า
<laughs> แม่นแล้วนี่ที่สุดเลยหม่าล่า ตอนนี้กำลังต่อคิว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกเอ้า
<laughs>
อัพไปตัวไหน
ตอนนี้กำลังต่อคิวคิดเงินนะคะ สรุป เราได้ของบ่ครบเนาะบ่ครบหน่อยหนึ่ง แต่ส่ำนี้ก็ได้แล้วล่ะ เดี๋ยวอาไปซื้อบ่อนอื่นคือ <laughs> เดี๋ยวหาไปซื้อบ่อนอื่นตื่ม คนหลายแท้หลายว่า สิเข้าแถวใดก็ต้องเบิ่งเนาะว่าแถวใดมันสั้นสุด <laughs> แรงขนาดนี้รถก็ยังเข้าบ่หยุด ได้ของแล้วกลับบ้านกัน
เราได้ของ
ได้ของแล้วค่ะ พอเราออกมาจากแมคโครแล้วก็หิวข้าวเนาะหิวข้าวแรงเพราะว่า ออกมาซื้อของนี่ก็บ่ายโมงตอนนี้มาก็แลงแล้วเพื่อสิซื้อของแล้วหั้นนะ โดนบ่แม่นหยังใดโดนแม่นต่อคิวคิดเงิน <laughs> คนก็บักหลายๆอยู่ในห้าง แล้วตอนนี้ก็เลยว่าตกลงกันมากิน หมูกระทะที่ร้านนี้ ร้านเจ้าเก่าเจ้าเดิมมากินบ่อยมาก เรียบร้อย ในที่สุดเตาและหม้อเราก็มาแล้ว เริ่มลงมือได้ เดี๋ยวน้องขออนุญาตกินข้าวก่อนนะ อันนี้คือเป็นข้าวแลงของเราแล้วก็ น้องก็สิถือโอกาสนี้ซะว่าเป็นอาหารข้ามปี
สั่งอะไรมั่ง
ก็มีหมู อันนี้เป็นหมู อันนี้ อันนี้ถ้วยใหญ่ อันนี้เป็นชุดใหญ่ ชุดใหญ่นี่เป็นหมู หมูรวม อันนี้เป็นชุด เนื้องัว งัวรวม
กิน น้ำจิ้มสี่ถ้วยเลยนะคนเดียว
อืม เพราะว่ากินแต่ละเทื่อนี่แบบ ทุกครั้งที่มานี่ลูกค้าสิหลาย แล้วก็พนักงานก็แบบเสิร์ฟกันให้วุ่นเลย แล้วแต่ละเทื่อนี่น้องก็สิแบบ เกรงใจเขาอย่างนี้นะเออแบบไม่จะเอิ้นเขาเขาก็แบบงานเยอะอะไรอย่างนี้รับออเดอร์หลายโต๊ะ ทีนี้ก็เลยแบบสั่งมาสองถ้วยทีเดียวเลยสิได้บ่ต้องเอิ้นหลายเทื่อนั้นแนวใดสองถ้วยนี่กะ
ไม่ใช่สองแล้วนะ สี่ถ้วยเลยนะ
<laughs> แนวใดสี่ถ้วยนี่แนวใดกะสำหรับน้องนะน้องกินเบิดน้องไหว รับประกัน รับประกันเลย ใส่หมูก่อน เดี๋ยวน้องขออนุญาตกินข้าวกันเด้อพี่ๆ อันนี้ละข้าวของน้องนะมื้อนี้นะ โอ้ย ของแซ่บ
ไม่กินน้ำกา
มากินนำกันจ้า มากิน มากินหมูกระทะนำกันจ้าที่อุดรเด้อจ้า มาให้ถึกเด้อ มาให้ถึกร้านเด้อร้านผู้นี้
อันนี้ร้านอยู่แถวสี่แยก สี่แยกโรงเรียนหมักแข้ง
ร้าน อ๋ออันนี้
ร้านแคป
ร้านนี้อยู่แถวสี่แยกโรงเรียนหมักโรงเรียนหมากแข้งชื่อว่าร้านแชมป์เนื้อเกาหลี สูตรต้นตำรับเขาเขียนอย่างนั้น <laughs> น้องก็อ่านมาอย่างนี้ค่ะ
เทลงมือเลย
จัดการ
หลังจากไปกินหมูกระทะพาคำล่าไปกินหมูกระทะมา ก็เลยเออได้ออกมาทั้งทีแล้วก็เลยพาคำล่า มาดูแสงสี ยามค่ำคืนที่อุดรธานีที่หนองประจักษ์นะครับ อันนี้ก็คือเป็น บรรยากาศรอบหนองประจักษ์เพราะว่าเคยพาคำล่ามาตอนลอยกระทงมันจะเห็นไม่ค่อยชัดขนาดนี้เพราะว่า คนเยอะ วันนี้ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ก็มีแต่คนที่มาออกกำลังกายแล้วก็มานั่งเล่น ก็เลยพามาดูหน่อย แต่ คงไม่หลงแสงสีนะ
อยากไปแสงสีตรงนั้นน่ะ มันสว่างสว่างคือสีงาม
ตรงพิพิธภัณฑ์
อยู่ไกลๆ
เรามองเห็นนะ ตรงนั้นพิพิธภัณฑ์
อยากย่างไปเบิ่งไกลๆมันคือสีงาม เพราะว่าเหลียวจากมุมนี้ไป
แล้วฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นโรงพยาบาลตอนกลางวันเราก็จะมองเห็นแค่ตึกเนาะแต่ตอนกลางคืนเราก็จะเห็นมีแสงไฟแล้วก็ตรงอะไรนะเขาเรียกว่าตัวหนังสือแอด
สวย อืม
อุดรธานีกลางวันก็จะเป็นสีขาวแต่กลางคืนก็จะเป็นสีเขียวแดงฟ้า
อืม
อย่างนี้สวยงามสะท้อนกับ
อืม
น้ำ
วันนี้คนน่าจะมาแล่นน้อยนะ
อากาศดีนะเย็น
เย็นเริ่มหนาวแล้ว
เย็นสบาย กลางคืนนี้มันก็ น่าเดินนะ เพราะว่ามันไม่มืดไม่เปลี่ยว ก็เดินได้แล้วก็
อืม
ข้างล่างเขาก็ปั่นจักรยานข้างบนคนก็จะวิ่งคือมันจะแยกกัน จักรยานกับ คนเดินหรือวิ่ง จะไม่ได้อยู่ในในไอ้ถนนเส้นเดียวกันจักรยานจะอยู่ต่ำกว่า
อืม
วิ่งก็จะอยู่ด้านบน เนาะ
นี่จักรยานคู่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็ถ้าออกจากนี้ไป เราก็ จะพาคำล่าขับผ่านในตัวเมืองที่มีแสงไฟหน่อย ก็จะเป็นยังไงเออแล้วก็จะมีถนนถนนเส้นถนนทหาร
เนาะ
ถนนทหารนี่มันจะมีไฟแบบ ขึ้นวิ่งขึ้นตามเสา
อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูเพราะว่า
ื ม
เราส่วนใหญ่เราก็ผ่านตอนกลางวัน ลองผ่านตอนกลางคืนดูนะ
ค่ะ
โอเค
โอเค
เดี๋ยวเราเดินทางต่อก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็ น่าจะ สองทุ่มทุ่มสองทุ่มมั้งหนึ่งทุ่มสองทุ่ม เพราะเราก็กินหมูกระทะไปนานเหมือนกัน หลังจากออกแมคโครมากินหมูกระทะแล้วมาต่อที่หนองประจักษ์
ตอนนี้อิ่มแป๋และง่วงนอน
จากนี้ไป เออ จากนี้ไปก็จะเดินทางกลับบ้านซึ่งออก ออกไปประมาณสักสิบสองกิโล รวมถ้าไปยูเทิร์นด้วยก็น่าจะประมาณสิบห้ากิโล
อืม
โอเค ออกออกไปเลยเนาะ
ปิดคลิปเลยไหม
เดี๋ยว ค่อยปิดตอน เข้าไปถนนทหารก็แล้วกัน อืมโอเค เราออกจากหนองประจักษ์มานะครับก็จะผ่านเส้นนี้นะครับศาลอันนี้ศาลหลักเมือง อันนี้ศาลหลักเมือง ไฟสว่างไสว เดี๋ยวเราเลี้ยวเลี้ยวขวา รถไม่ค่อยเยอะนะครับตอน ค่ำๆวันนี้มัน วันนี้วันอาทิตย์ปกติตรงเส้นที่เราผ่านมาตรงหน้าศาล หลักเมืองนี้เขาจะมี ถนนคนเดินศุกร์เสาร์ ช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า คนน่าจะเดินทางไปเที่ยวหรือเปล่า ขึ้นเหนือขึ้นภาคเหนือกันเพราะรถจะไม่ค่อยมี ก็จะเงียบๆอย่างว่าล่ะครับเพราะว่าทุ่งศรีเมืองเนี่ย สิบสองเดือนเนี่ยน่าจะจัด น่าจะจัดงานทั้งสิบสองเดือนเลยเพราะว่าเมื่อเดือนธันวาเมื่อกี้ก็จะเป็น จะเป็นงานประจำปีทุ่งศรีเมืองวันที่หนึ่งถึงที่สิบสอง พอเสร็จแล้วก็มีงานเขาก็จะมีงานประจำนะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นงาน สินค้าลุ่มแม่น้ำโขง แล้วก็มหกรรมสินค้าจากโรงงานอะไรเนี่ย ก็จะเป็นการสร้างรายได้ให้กับ พ่อค้าแม่ค้าหรือ ชุมชนนะครับ
ถนนโล่งโล่ง
ถนนโล่งเป็นยังไง
<laughs> รถบ่หลายก็รู้สึกว่ามันขับสบายดี
อ่า ตอนนี้ยังอิ่ม หมูกระทะอยู่เลยเนื้อย่าง <laughs> โอ้จุกเลย เพราะปกติกินเนี่ยก็จะสั่งมาชุดใหญ่ชุดหนึ่งเนาะ
อืม
เพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยมันจะได้น้อยก็เลยงวดนี้ก็เลยสั่งชุดใหญ่ชุดหนึ่งแล้วก็ชุดเล็กเพิ่มเติมมากินไม่หมดได้ห่อ
<laughs> ห่อกลับบ้านด้วย
ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นถนนประจักษ์นะครับ ถ้าใครเป็นคนจังหวัดอุดรธานีแล้วก็ได้จากบ้านไปนาน ก็ดูนะครับว่าเปลี่ยนแปลงไป เยอะหรือเปล่า ถนนประจักษ์เรามุ่งหน้าไปนี้ก็จะเป็นหอนาฬิกา แต่เดี๋ยวนี้ แต่เดี๋ยวนี้นาฬิกาก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับเป็นตัวเลข สมัยก่อนก็จะเป็น นาฬิกาเป็นเข็ม มันเสียบ่อย เขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบดิจิตอลเป็นตัวเลข แล้วตรงที่เป็นนาฬิกาเดิมก็ใส่พระบรมฉายาลักษณ์แทนของในหลวงรัชกาลที่สิบ จริงเหรอสามทุ่มแล้วเหรอ เห็นบอกว่า เก้าจุดสี่ศูนย์ ตอนเราไปหนองประจักษ์ก็ว่าคิดว่าน่าจะประมาณทุ่ม ทุ่มหนึ่ง อันนี้เขาประดับไฟเนาะ
อืมงามเนาะ
ประดับไฟกลางคืน
กลางคืนนี่
กลางวันนี้จะไม่ค่อยเห็น ไม่ใช่ไม่ค่อยเห็นหรอกไม่เห็นเลย เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เปิดไฟ แต่พอกลางคืนแสงสี นี่นี่หรือเปล่าที่เขาบอกว่าหลงแสงสี พอเราออกจากวงเวียนหอนาฬิกามาแล้วเราก็เข้ามาตรงเส้นที่จะไปวงแหวนวงเวียนน้ำพุนะครับ สองฝั่งก็จะมีการขายของแต่ฝั่งซ้ายจะขายเยอะกว่า ซึ่งก็ดั้งเดิมนะครับ แต่ก่อนก็จะมีขายตรงนี้พวกแหนมเนือง พวกอาหารตามสั่ง นี่ด้านหน้าก็เป็นวงเวียนน้ำพุ ห้าแยกน้ำพุ ถ้าคนเก่าคนแก่อุดรก็รู้นะครับเนี่ยจุดนี้จะเป็นจุดที่ใจกลางเมือง แต่เดี๋ยวนี้ความเจริญก็กระจายออกไปหลายที่หลายแห่ง
รู้สึกว่ากล้องนี้ใช
นี่หนึ่งร้อยสามสิบสอง
่
น่าจะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองปีหรือเปล่า
อ๋อ
นครอุดร โอ้แต่ก่อนเนี่ยวงเวียนนี้ วงเวียนนี้นะ ต้องรอเข้าวงเวียนเพราะว่ารถเยอะ วันนี้เงียบดีเนาะ
เงียบกริบอืม
โอ้อยากไปถ่ายจัง <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนได้หรือเปล่า
รถ
ไม่มีที่จอดรถเลย
อืม
สองฝั่ง นี่ผมเข้าเส้นถนนทหารแล้วนะที่พูดกับคำล่าว่าจะให้คำล่าดูเสาไฟที่ถนนเส้นนี้ นี่เพราะปกติผ่านแต่กลางวัน เขาจะก็ประดับแบบนี้ครับ มันจะเป็นสีฟ้า เสาไฟ
อืม
อ่า เห็นไหม ด้านหน้า
เอออันนี้เห็นหลาย
นี
หลาย่เสาหลายเสาและงามเนาะ
อ่า คนอุดรที่ไม่ได้กลับอุดรนานหลายปีนะครับ ดูเอานะครับ นี่คือถนนเส้นสายถนนทหาร หน้าราชภัฏนะครับ ฝั่งขวาเป็นราชภัฏ ก็
สวย
ถนนนี้เส้นนี้ก็จะประดับไฟไปจนสุดเลย เดี๋ยวมีมอไซค์ มอไซค์เข้าซ้ายหน่อย อ้าวไฟเขียวพอดี เส้นกลาง ผมให้คำล่าถือกล้องที่มีที่มีไม้กันสั่น
เอาเอิร์ธมากิมบอลมา
กิมบอล ซียุน มันก็จะหนักแล้วก็ใช้กล้องใหญ่นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น ดี เจ ไอ กลางคืนมันจะแสงมันสู้ความมืดไม่ค่อยได้ แล้วมันดึงพอมันดึงมากๆ มันจะเป็นเป็นน้อยก็คือเป็นเม็ดเม็ดเม็ดกล้องใหญ่นี้มันก็จะตัว ไอ เอส โอ มันจะสูงขึ้นหน่อย
ปิดคลิปเลยนะ
ยังยังเดี๋ยวไป
แวะปั๊ม
นี่นี่เออตรงนี้ นี่ยังเป็นถนนทหารอยู่นะครับ มามาตรงทางเกือบถึงซอยศรีพินิจละ ยังไม่ถึงตรงกองบินนะครับ หน้าสนามบิน ไฟตรงนี้ก็จะไปสุด สุดจนน่าจะถึงตรงตรงอะไรนะ ตรงตลาดหนองขอนกว้าง เอาพอหายคิดถึงจังหวัดอุดรนะครับสำหรับคนอยู่ที่จังหวัดอุดร เคยอยู่จังหวัดอุดรธานี เดี๋ยวให้คำล่าปิดคลิปก็แล้วกัน
ตอนนี้รถก็ติดไฟแดงเดี๋ยวเราจะเข้าไปทำธุระที่ปั๊มสักหน่อยสำหรับคลิปนี้น้องก็ขอลาพี่ๆไปก่อนนะคะ ไปกับภาพบรรยากาศนี่
เดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะครับ
บนถนนกำลังเดินทางกลับบ้าน ก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยเด้อ บ๊ายบายค่ะ